สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กุศลคนบ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศพี่น้องผู้ที่ไปสู่การสู่งานต่างประเทศครับมื้อนี้มาพบพ่อกับผมคือเก่าเข้าคือพี่น้อง ทางช่องวาริน พาแซบ channel ก็ฝากด้วยนะครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดติดใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับเอาพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าได้แนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องอาหารจานเดียว ก้อยลาบพี่น้อง ก้อยแซ่บๆขมๆขมจนย่างเด้าพี่น้อง คิดอยาก ลาบ พี่น้องเบิ่งข้าวเหนียวอัดมาเต็มติ๊บพี่น้องฮ้อนๆใหม่ๆอุ่นๆกินกับลาบ เนื้อใหม่ๆสดๆพี่น้องได้มาแต่ พ่อตาเพิ่นไปเอามา <coughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ หาผ้าขาวผ้าน้ำมากินไปนำกันแซ่บๆพี่น้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบนะครับเด้อสิว่ากินไป ทั่วทิพย์ทั่วแดนที่ว่าก็ มันขึ้นอยู่กับผู้มักพี่น้องของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก ก่อนสิลงมือพี่น้องบ่ว่าสิเป็นภาพหรือว่าจานใดที่เฮ็ดลงไปบ่ถูกบ่ควรก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาแซ่บๆนำผม คือเก่า คำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องมันต้องคำใหญ่ๆพี่น้อง ใส่ตอนใหญ่ๆโลด อืม เบิ่งพี่น้องเอา บ่ต้อง <coughs> ห่างต้องเฮืองบ่ต้องฟักเลยเอาบัก ใหญ่ๆจังซี่โลด พันๆใส่กับข้าวคือซอยจุ๊โลดพี่น้อง ผักอันนี้ผมก็ซื้อมาแต่ลาวพี่น้อง <coughs> เป็น คือสะระแหน่ แต่ว่าบ่แม่นสะระแหน่พี่น้องคือกัน กินคือกัน จักเพิ่นเอิ้นผักอิหยังบุ เอ้ยเบิ่งพี่น้อง พู้นน่ะ ไปตลาดว่าจะไปซื้อหมกมะละบ่มีพี่น้อง ไปซื้อมะละมากัดขมๆมะละขาดตลาดบ่มีเลย บรรยากาศลมวีวีพี่น้อง กินอยู่กลางตรงไหนตรงหน้า โอ้คักขนาดพี่น้อง ลูกโดดนี่ก็ว่า ตึกลงไปโอ้เขาท่าพี่น้อง กินจังเจียม <coughs> ซุ่มกินยาข้างหลังนี่ สันหลังหวานเหรอพี่น้องมื้อใดเนาะมันจะ ขากูก้อยคือจังสิ ตื่นแล้วผมบ่มาไกลเลยมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งพี่น้อง คำใหญ่ๆอู้โลด โอ้ เผ็ดพี่น้อง ขี้มูกแตกขี้มูกแตกเลย ใส่ลูกโดดเข้าไปพี่น้องออกหวานหูยับๆตัว คัก เมืองพี่น้อง ตอนนี้เลย ต้องซื้อว่าข้าวเหนียวอีกเลยพี่น้องเมือง บู๊ยลมแห้งพี่น้องลมวือๆเลย สมซื้อว่าข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เผ็ดพี่น้องคัก อู้เผ็ดพี่น้องเผ็ด <coughs> เก่าเป็นว่าแซ่บคือเก่า ให้ไรของงานคือนี่ เผ็ดจัดจ้านพี่น้องก้อยเนื้อถาดปักไงเหลือยังอยู่หน่อยนึงบ่เบิดพี่น้องอิ่ม จักคักบ่คักข้าวเหนียวอัดมาเต็มติบบกลงไปเครื่องติบเลยพี่น้อง แซ่บ ใส่กับบรรยากาศลมวีวีอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ก้อยเนื้อก็เฮ็ดเป็น ตอนบางๆคือซอยจุเลยบ่ฟักบ่ตอนนั้นเลยเอาเป็น ฟันเอาบ่ เฮ็ดเป็นแผ่นบางๆก้อยเลยคักพี่น้อง ขมจนย่างเด้าแซ่บ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องเป็นหวัด กินกับบรรยากาศลมโซยพัดดากดีๆพี่น้อง เย็นจ่อยๆ เอาพี่น้องที่เขามารับชมก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนนะครับเด้อคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าผมสิได้เมนูหยังแซ่บๆมาฝากพี่ต่อน้องครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปกับภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาจังซี่ล่ะพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่าย พี่น้องขอแต่บ่เจ็บบ่ไข้ก็พอพี่น้องเอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ